ฮัลโหลสวัสดีครับโอเคไหม
เอาวันนี้มาร่วมงานกับ
ครับผม โอเคเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นะ 5 4 3 2
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้มาร่วมงานกับแบรนด์ ACEMI เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับผมแล้วก็ตอนแรกตื่นเต้นมากตอนแรกไม่คิดว่าเอ้ยจะมีคนมาหาเราเยอะขนาดนี้นะครับอันนี้ถือว่าแบบมาหากันเยอะมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วแบบไหนๆเรามาแบรนด์เครื่องประดับแล้ว accessory อะไรที่เราชอบบ้าง
จริงๆชอบหมดเลยทั้งกำไลสร้อยคอเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนมันสามารถใส่ได้ทุกวัน everyday look อะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งแบบถ้าเราสมมติเราใส่เสื้อผ้าปกติใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามี accessory สักหน่อยอะให้มันใส่จะได้มันจะดูแบบมีอะไรดูเป็นแฟชั่นมากยิ่งขึ้นครับ
เอาวันนี้แฟนๆก็มาเยอะแล้วก็เป็นงานเดี่ยว
ใช่แอบเหงาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าปกติจะออกงานกับเพื่อนๆนะครับ กับหลิวนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือออกงานคนเดียวเลยแต่ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนี้ทุกคนมาหากันเยอะมากครับผม
โอเค
อ่ะถ้าสมมติว่าเราจะเลือกของขวัญพิเศษให้กับคนพิเศษเราจะเลือกชิ้นไหน
ยังไงครับพี่ อ่าอืม จริงๆอ่ะ ชอบตัว Universe Motion ตัวนี้ใช่เพราะแบบรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนพิเศษของผมนะครับรู้สึกมันน่ารักอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใส่แล้วมันดูมีอะไรดูแบบว่าสามารถใส่ได้ทุกวัน everyday look ครับผม
เราซื้อให้หรือยังซื้อให้หรือยัง
ยังเลยแต่ว่า
แทนจะซื้อ
มีแผนจะซื้ออยู่ตอนนี้แหละเพิ่งคิดเลยตอนนี้แหละ
ที่เลือกเพราะว่ามันน่ารักค่ะเพราะว่าคนให้ก็น่ารักใช่ไหม
ใช่มันเหมาะกับเขาครับผมเหมาะกับเขา
ใครอ่ะ มีในใจแล้วหรือยัง
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกหรอก รู้ๆกันอยู่ครับผมว่าใคร
ไม่เราไหนๆเห็นเพิ่งผ่านครบรอบ1 ปี
ครับ โอ้ผ่านมาไวมากรู้สึกแบบเวลาผ่านมาไวมากจริงๆจริงๆเรารู้จักกันแบบน่าจะ2 ปีได้แล้วครับแต่ว่าเพิ่งมาได้ทำงานร่วมกันแบบจริงจังคือ1 ปีแล้วก็รู้สึกเป็น1 ปีที่ดีมากเพราะว่าเรา เหมือนพอเราศึกษากันเรื่อยๆเรารู้สึกแบบเออเราคลิกกันมากในเรื่องของแบบการใช้ชีวิตด้วยกันการทำงานเนี่ยครับแล้วก็อยากจะแบบว่าอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเลยครับเพราะว่าเหมือนแบบอยู่กับเขาแล้วสบายใจครับผม
อ่ะแล้วใน1 ปีที่ผ่านมาค่ะมีเหตุการณ์แบบประทับใจอะไรบ้างระหว่าง บีเวอร์
ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบ คอย support ผมตลอดทุกเรื่องเลยคือแบบไม่เคยทิ้งกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับคือตลอดเวลาที่ผ่านมาเราจะมีอารมณ์แบบว่าเออเราทำงานด้วยกันเยอะมากก็จะมีงานที่เราแบบมั่นใจไม่มั่นใจอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเวลาที่ผมรู้สึกไม่มั่นใจเขาก็จะรู้แล้วเขาจะคอยแบบมาคอยช่วยชี้แนะว่าทำอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยครับซึ่งผมรู้สึกแบบ มันเป็นสิ่งที่ดีของการทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือผมไม่เคยทะเลาะกับเขาเลยแบบตั้งแต่ทำงานเพราะว่ามันโอเคทุกอย่างเลยแบบทุกอย่างมันดูลงล็อกมันดูใช่ไปหมดเลยอะครับแล้วก็ ไม่รู้สิรู้สึกว่าการได้เจอคนร่วมงานที่ดีได้เจอแบบ partner ที่ดีแบบมันเป็นอย่างงี้นี่เองเรารู้สึกแบบ happy มากตลอดเวลา1ปีที่ผ่านมาครับ
เรามีแบบให้กำลังใจกันและกันยังไงบ้างมันจะต้องมีเหตุการณ์ที่แบบทำให้เราท้ออะไรอย่างเงี้ยเราให้กำลังใจกันยังไง
จริงๆก็จะคุยปรึกษากันตลอดครับว่าเอออันเรื่องเนี้ยแหละแบบไม่มั่นใจเลยอย่างเช่นแบบอีเวนต์ก็แบบเฮ้ยคนจะเยอะไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบให้กำลังใจกันว่าโอเคตอนเนี้ยมันยังแบบเพิ่งเริ่มต้นก็อย่าพยายามแบบว่าอย่าเพิ่งไป คิดอะไรมากอย่าเพิ่งไปกดดันตัวเองมากก็ค่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไงแบบ เราก็อยู่ข้างกันอยู่แล้วครับผมมีผมมีหลิวมีหลิวมีผมอะไรเงี้ยครับ
ช่วงนี้ก็เลยเป็นแบบสายฟ้าสายเวอร์เขานะ
อา <laughs> ใช่ก็เราไปงานด้วยกันไงเออแล้วก็
ปกติไม่ไปงานก็
เฮ้ย ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างครับผม
นั่งเห็นมีแบบว่า มีนางแท็กซี่แล้ว คนขับเขาแซวว่าเป็นสุดหล่อก็เลยแจกทิปเขาไป200
นี่คุณ
ป่าสุด
เท่าทันเหตุการณ์เหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> คือแท็กซี่คันนั้นใช่ไหมครับตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่เข้ารถเขาก็บอกว่าไปไหนครับสุดหล่ออะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวปรับแอร์ไหมครับสุดหล่ออะไรอย่างเงี้ยเออถึงแล้วสุดหล่อผมก็ feel แบบไม่ใช่คนบ้ายอสักเท่าไรหรอก
ๆเออไม่ค่อยเท่าไหร่
เออแล้วค่ารถประมาณ140นะครับแต่ผมไม่มีแบงค์ย่อยครับผมก็เลยพี่เอาไปเลย200เขาเลยตบท้ายด้วยขอบคุณนะครับสุดหล่อ ผมก็จะควักให้อีก100แล้วแต่ว่าไม่มีเหลืออยู่แค่200
แต่เท่านี้พี่เรียกสุดหล่อพี่อะไรได้ปะ
ผมไม่มีน่ะสิเออไม่ได้พกตังค์ติดตัวมา
ได้
โทรศัพท์ก็ไม่อยู่กับตัวผมเท่าไร รบกวนขอผู้จัดการผมแทน <chuckles>
เดี๋ยวพี่ส่ง QR code คนทวิตเตอร์
โอ้โฮคุณดูพยายามเหมือนกันนะครับ <chuckles>
นิดนึงนิดนึงดาวบอกดาวบอกว่าเครียดละ
แล้วช่วงนี้ซีรีส์เวิร์กช็อปไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ได้เวิร์กช็อปเลยครับ
ก็คือมีเพิ่งจบ
ใช่เพิ่งจบช่วงนี้ตอนนี้ทุกคนกำลังแบบทำงานส่วนตัวกันอยู่นะครับส่วนเวิร์กช็อปคือมีแน่นอนแต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังแบบว่าเตรียมบทอยู่ครับให้ทางที่คุณนักเขียนในการเตรียมบทอยู่ครับซึ่งเราก็คุยกับพี่นิวว่าคือถ้าบทเสร็จแล้วก็อยากจะถ่ายเลยเหมือนกันเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนได้ชมภายในปีนี้แน่นอนนะครับ
แล้วเราแบบว่าบทพี่ต้นฟ้าเนี้ยเราเข้าสู่จุดแค่ไหนแล้วตอนนี้
ผมตื่นมาผมก็เป็นต้นฟ้าแล้ว
ต้นฟ้าเลย
เบอร์มาเบอร์
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ ไม่ ยังเลย <laughs> ไม่จริงๆก็ด้วยความอย่างที่บอกไปว่า ผมกับตัวละครต้นฟ้ามีความคล้ายกันนะครับผมอาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็มีความคล้ายกันเพราะฉะนั้น ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ยากเท่าไหร่ในการแสดงนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องทำการบ้านอยู่ดีเพราะว่าเราต้องการแบบสิ่งที่แสดงออกไปอยากให้ทุกคนแบบ happy กับมันให้มากที่สุดแบบอยากให้ทุกคนดูแล้วว่าอันนี้คือต้นฟ้าแบบตามในนิยายเป๊ะๆครับ
แล้วบีเวอร์มีส่วน
อะไรนะฮะ
มีส่วนในการเขียน
อ๋อไม่มีเลยครับใช่มีส่วนอย่างเดียวคือเราต้องอ่านนิยายให้เยอะๆเข้าไว้ครับใช่เราจะได้เข้าใจตัวละครแบบ100%
แล้วดีไซน์ความเป็นต้นฟ้าของตัวเองไว้หรือยัง
ดีไซน์ไว้มีไหมครับก็มีนะครับก็จริงๆก็เป็นเหมือนที่แสดงไปใน part หนึ่งนี่แหละครับรู้สึกว่าโทนเสียงที่ใช้ประมาณนี้นะครับสีหน้าประมาณนี้เพราะรู้สึกแบบต้นฟ้าเป็นคนที่อบอุ่นมาก เวลาที่อยู่กับเพื่อนแล้วก็อยู่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะ present ในส่วนนั้นให้แบบคนดูได้เห็นนะครับ ส่วนในมุมอื่นๆที่แบบอาจจะเป็นมุมแบบว่าเอ้ยที่แบบดูรุนแรงของต้นฟ้าก็เดี๋ยวดูกันว่าจะยังไงครับผม
ฉากอะไรอะฉากอะไร
ฮะ
ฉากอะไร
ฉาก love scene อะไรเงี้ยฮะ เออผมก็ได้รับบีฟมาเยอะเหมือนกันเรื่องแบบฉากแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับเออ love scene อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวรอดู
คุยกับต้นหลิวไหม ว่าจะเป็นยังไงแบบความ
โอ้ย ไม่จริงไม่กล้าคุยเรื่องนี้กับหลิวเลย
ทำไมอ่ะ
มันเขินนะครับเอาจริงฮะทุกคนนะคือแบบเอาจริงผมอะไม่ค่อยได้เล่น love scene บ่อยคือแบบอ่ะ คือตั้งแต่อยู่ทำงานวงการมาผมพี่กิ้งจะรู้ดีใช่ไหมครับ คืออยู่อ๋อโอเคครับพูดเนาะ คือ โอเคโทษทีคือไม่ค่อยได้เล่น love scene เลยแล้วก็ นี่เป็นถือว่าหลิวน่าจะเป็นคนแรกที่ได้เล่น love scene แบบ official เลยครับผม ก็เดี๋ยวต้องรอดูอาจจะมีการคุยกันก่อนถ่ายว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้คือพูดตรงคือยังไม่กล้าคุยเพราะว่าเขินเขินมากครับผม
แต่ว่าได้ pilot ค่ะมีฉาก
อ๋อใช่ใช่ก็เป็นจูบกันครับผมก็ เบาๆเบาๆ ไม่ได้คุยเลย <laughs> มัน เป็นซีนแรกๆเลยแล้วแบบทุกคนแบบเพิ่งมาถึงกองกำลังแบบง่วงนอนกันอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วแบบต้องเล่นฉากนั้นแล้วผมก็เออ เล่นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับก็ผ่านไปด้วยดีครับที่ผมไปกัดปากหลิวแบบเป็นรอยเล็บอะไรอยู่ ไม่ ไม่อันนี้เป็นแบบความแบบว่าผิดพลาดทางเทคนิคเพราะว่าผมไม่เคยเล่น love scene ไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบนิดนึงครับผม
pilot ที่ปล่อยออกมาจะ ล้านเนี่ยเป็นไงบ้างจะถึงล้านวิวแล้ว
เฮ้ยจริงถือว่าเกินคาดมากๆ เพราะว่าอย่างตั้งแต่คืนแรกที่ปล่อย pilot ใช่ไหมแบบวิวขึ้นไป300,000 400,000อะไรครับแบบทุกคนแบบตกใจมากว่าเฮ้ยแบบมันขึ้นมาเยอะขนาดนี้ได้ยังไงแบบแล้วพวกเราเซอร์ไพรส์กันมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบ ตั้งตารอซีรีส์ของพวกเราทั้ง3เรื่องเลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงล้านแล้วครับอีกประมาณเท่าไหร่80,000 กว่านะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะฮะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูได้นะครับผมรับรองว่าทุกคนจะต้องแบบสนุกนะครับแล้วก็ happy กับมันแน่นอนครับผม
แล้วยอด follower ที่เพิ่งครบ500,000ไปเป็นไงบ้าง
โอ้ย
ขอบคุณแฟนๆ
ดีใจขอบคุณทุกคนนะครับก็อย่างที่อยู่กับเคยอยู่พี่กิ้งมา คือพี่กิ้งน่าจะได้เห็นการเติบโตของผมตั้งแต่สมัยนู่นนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่า500,000เป็นอะไรที่แบบ ตอนแรกไม่ได้คิดเลยใช่แล้วก็รู้สึกว่า ขอบคุณทุกคนที่แบบ support กันนะครับขอบคุณทุกคนที่แบบที่มองเห็นกันแล้วก็แบบอยากให้ เดินทางไปกันต่อเรื่อยๆนะครับจริงๆตอนนี้500,000เป็นแค่แบบครึ่งทางนะครับยังมีปลายทางอยู่ครับที่เราคุยกับทุกคนไว้นะครับผมที่อยากได้ตัว M อยู่ข้างหลังนะครับเคยคุยพี่แม็กกี้ว่าตอนนี้มันเรายังแค่แบบหลักแบบหลัก K อะไรเงี้ยอยากให้แบบว่าถึงหลัก M ด้วยกันทุกคนอะไรเงี้ยครับผมก็รอติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับครับผม ได้เลยคือผมอาจจะแบบปิด สยามเซ็นเตอร์นะครับแล้วก็
อันนี้พูดแล้วนะ เราจะรอดูว่ายูเซอร์จะมาทำกับ
เอาจริงเหรอ โอเคงั้นถือว่าไม่ได้พูดแล้วกันนะ
โอเคงั้นฝากแบรนด์ฝากงานหน่อยค่ะ
ครับก็ฝาก A.CEMI ด้วยนะครับก็เป็นแบรนด์จิวเวลรี่นะครับที่มีความผสมความมูเตลูไปด้วยแต่ว่าไม่ได้แบบ ว้าวโดดออกมานะครับก็สามารถใส่ everyday look นะครับในชีวิตประจำวันนะครับสวยด้วยนะครับแล้วก็เป็นสิริมงคลด้วยนะครับผมก็ฝากแบรนด์ A.CEMI ด้วยนะครับ
อ่ะ สุดท้ายแล้วฝากผลงานที่อนาคตที่ใกล้จะถึงนี้หน่อย
ครับก็ภายในปีนี้นะครับผมต้นฟ้าไต้ฝุ่นนะครับผมทุกคนจะได้ชมกันแน่นอนแล้วก็ยังมีอีก2เรื่องนะครับมีอาทิตย์ดาวตกนะครับแล้วก็ไทเกอร์เดินหนาวนะครับผมไม่นานเกินรอครับในปีนี้แน่นอนครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาหากันวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่กิ้งด้วยนะฮะ เห็นไปถ่ายแม็กกี้บาร์เยอะมากนะฮะพี่กิ้ง ผมจำแต่ก่อนไม่เคยรู้ account พี่กิ้งเลยแต่ตอนนี้ได้รู้แล้วนะครับว่า น้อยแอบน้อยใจนะฮะแบบโอเคโอเค
ขอกล้องแดงค่ะ ขยับให้รู้ว่าเป็นวิดีโอนะ โอเคค่ะ